สวัสดีครับ Channel Pond Review นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวนาฬิกา Mido Baroncelli Signature สอง เรือนนี้กันนะครับ นาฬิกา สอง เรือนนี้นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณทาง Mido ประเทศไทยนะครับ ที่ให้ผมยืมมารีวิวแล้วก็เอามาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ คือเรื่องของเรื่องเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยผมไปได้ตัวนี้มานะครับ เป็นตัวที่แบบ Baroncelli Signature นะครับ ซึ่งเป็นรุ่น Limited Edition ด้วยนะครับ แล้วก็มี detail เนี่ยของทาง Rennes Opera House อยู่ในนี้นะครับ ซึ่งผมก็แบบสงสัยมากๆเลยนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยหน้าตาเนี่ยมันจะต่างกับตัวแบบปกติอะขนาดไหนนะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีมากๆนะครับที่จะได้ลองเอาตัวปกติที่แบบเป็น signature รุ่นทั่วไปเลยอะมารีวิวให้ดูนะครับ แล้วก็เอามาเทียบให้ดูกันด้วยนะครับว่าระหว่างตัว Limited กับตัวธรรมดาเนี่ยมันมีส่วนไหนแตกต่างกันบ้างนะครับ แต่ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวผมขอเน้นที่ตัวธรรมดาไซส์ผู้ชายก่อนแล้วกันนะครับ โดยที่นาฬิกาตระกูล Baroncelli Signature นี้นะครับต้องบอกว่าเป็นรุ่นที่ค่อนข้างจะมีความมินิมอลมากๆนะครับ คือเดิมทีนะครับนาฬิกาตระกูล Baroncelli นะถ้าเกิดเพื่อนๆลองไป search ดูในเว็บของ Mido นะครับเราจะเห็นเลยนะว่าหลายๆเรือนเนี่ยหน้าตามันจะไปทางคลาสสิกมากๆนะครับ แล้วก็บางเรือนเนี่ยจะมีพวกหลักโรมันนะครับ ตัวเลขต่างๆนานานะ คือดูแบบย้อนยุคประมาณนึงอะ่ะ แต่รุ่นนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นหนึ่งในเรือนที่ค่อนข้างจะไปทาง modern มากกว่านะครับ ถึงแม้ว่าองค์ประกอบหลาย ๆ อย่างของเขานะ มันจะยังดูมีความคลาสสิกอยู่บ้างนะครับ เช่นพวกตัวเข็มอย่างเงี้ยที่เป็นทรงดาบแบบนี้นะครับ มันก็ยังดูแบบมีความร่วมสมัยอยู่แล้วก็สายอย่างเงี้ยสายก็แบบยังไม่ได้ modern มากนะ แต่ว่าภาพรวมหน้าปัดเนี่ยถือว่ามีความแบบสมัยใหม่มากๆนะครับ เรียกว่าเป็นการผสมผสานมากเลยนะครับ ระหว่างความแบบยุคเก่ากับยุคใหม่เนี่ยมาอยู่ด้วยกันบนเรือนนี้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆลองดู detail หน้าปัดนะครับ detail หน้าปัดนี่คือแบบมาเรียบร้อยมากเลยนะ หลายๆคนน่าจะชอบนะครับหน้าปัดโล่งๆแบบนี้นะ คือด้านนอกเนี่ยมันจะมีการเล่น step ขึ้นมานิดนึงนะครับ ส่วนหน้าปัดด้านในเนี่ยก็จมลงไปแบบนี้นะครับ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยตระกูล Baroncelli นะเขาจะมีคอนเซปต์เนี่ยมาจากพวกสถาปัตยกรรมตระกูล classical หรือว่าตระกูลที่แบบมันเป็นเสาๆแบบสีครีมครีมขาวๆอะทั่วโลกเลยนะครับ อย่างรุ่น Limited ตัวนี้มันก็มาจาก Rennes Opera House ที่ฝรั่งเศสนะครับ ซึ่งสถานที่นั้นเนี่ยมันก็จะแบบมาขาวๆดูคลาสสิกมากๆนะครับ โดยที่รุ่นปกติเนี่ยมันก็ได้กลิ่นอายนั้นเหมือนกันนะ มันก็ไม่ใช่แค่จะต้องเป็นรุ่น Limited เท่านั้นนะครับอ่ะอย่างรุ่น Limited เนี่ยมันจะมีความพิเศษหน่อยก็ตรงที่แบบมันจะมีสัญลักษณ์ที่แบบเป็นรูปช่องลมนะครับ ตัวช่องวันที่ก็มาโค้งๆนะครับ แล้วก็ตรง chapter ring ขอบ bezel ด้านนอกเนี่ยมันก็จะมีการเล่นขีดๆมาเพิ่มเติมอ่ะ แต่ว่าถ้าเกิดใครที่รู้สึกว่ารุ่นแบบเนี้ย Limited เนี่ยมันมีความแบบ detail เยอะเกินไป ไม่ได้อยากจะได้ไอช่องลมแบบนี้นะครับ ดูแบบใหญ่ไปนิดนึง มารุ่นธรรมดาก็ได้นะครับ เพราะว่าธรรมดาเนี่ยมันก็จะมีการตัดทอน detail รายละเอียดที่แบบมันเยอะๆเนี่ยทิ้งไปหมดเลยนะ เหลือแค่แบบรายละเอียดเรียบๆง่ายๆ เป็นขีดเป็นเส้นที่ดูแบบชัดเจนดีมากเลยนะครับ อ่านค่าก็ง่ายนะ เพราะว่าหน้าปัดมันเคลียร์มากนะ ซึ่งสีเนี่ยก็ออกแนวๆขาวๆเงินๆนะครับ เป็นแนวงาช้างเลยนะครับ โดยที่ไซส์ของผู้หญิงนะครับก็ให้ดูนะ เหมือนของผู้ชายเป๊ะเลยนะ แค่แบบมีการย่อไซส์ลงมาเท่านั้นนะครับ ส่วนรายละเอียดอื่นๆเนี่ยถือว่าเป็นนาฬิกาคู่ที่แท้ true เลยนะครับ เพราะว่าเหมือนกันมากจริงๆนะครับ ใครที่จะซื้อนาฬิกาคู่ให้แบบแฟนอะใส่ด้วยกันนะครับ ผมว่า คู่นี้ก็เป็นหนึ่งใน combo ที่มันแฝดมากๆอ่ะเหมือนแค่แบบย่อไซส์ลงจริงๆอ่ะซึ่งอันนี้ผมว่าดีนะเพราะว่านาฬิกาคู่หลายๆเรือนเนี่ยเวลามันไซส์เล็กลงอ่ะมันจะมีบางอย่างไม่ค่อยเหมือนกันนะครับตัดนั่นออกตัดนี่ออกนะครับแต่อันเนี้ยต้องบอกเลยว่าเป็น auto เหมือนกันนะครับหน้าตาเหมือนกันอัตราส่วนทุกอย่างเนี่ยแทบจะแบบถอดแบบกันมาเลยแค่มันเล็กลงเท่านั้นเองจริงๆนะครับถือว่าเจ๋งมากๆนะครับโดยที่ขนาด case size นะครับของเรือนใหญ่นะเรือนผู้ชายแล้วกันนะครับออกมาเนี่ยประมาณสามสิบแปดปลายๆนะครับตีว่าสามสิบเก้าก็ได้นะครับส่วนความหนาเนี่ยอยู่ที่ สิบจุดสี่ มิลส่วน lug to lug เนี่ยไม่เยอะเลยนะครับประมาณ สี่สิบห้าจุดสี่ มิลเท่านั้นนะครับกระจกเนี่ยก็ให้มันเป็น sapphire crystal นะครับแล้วก็มีความแบบโค้งๆโดมๆนิดหน่อยนะส่วนลักษณะตัวเรือนเนี่ยมาแนวคลาสสิกมากๆนะครับถึงแม้ว่าหน้าปัดเนี่ยจะ modern มากนะแต่ว่าตัวเรือนเนี่ยผมยังมองว่ามันดูแบบมีความคลาสสิกมีความแบบย้อนยุคประมาณหนึ่งอยู่ดีนะครับด้วยความที่แบบทรงมันโค้งๆอ้วนๆมนๆแบบนี้นะครับถ้าเกิดเพื่อนๆลองดูด้านข้างนะจะเห็นเลยว่าแบบมันดูเป็นทรงนาฬิกาจากยุคก่อนมากๆอ่ะแล้วก็ต่อเนื่องมาถึงสายนะครับสายก็เป็นอะไรที่มีความแบบเป็นกึ่งๆเหล็กถักนะครับคือมันเหมือนกับแบบเป็นเหล็กถักเส้นใหญ่อะเพราะว่าแต่ละเส้นเนี่ยแต่ละลิงก์แต่ละข้อเล็กๆเนี่ยมันมีขนาดที่เท่ากันมากๆนะครับเวลามองอย่างเงี้ยมันก็ดูแบบเหมือนเป็นเกราะนักรบโรมันหรืออะไรประมาณนั้นนะครับที่แบบมันดูย้อนยุคย้อนยุคประมาณหนึ่งนะครับส่วนฝาหลังเนี่ยเขาก็จะเปิดโชว์เครื่องมาแบบนี้นะเครื่องก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับสวยงามระดับหนึ่งเลยเครื่องจาก Swiss แบบนี้นะครับส่วนสเปคอื่นๆนะครับด้านหลังเนี่ยก็จะมีบอกไว้นะเรื่องการกันน้ำเนี่ยบอกไว้ว่าห้าบาร์นะครับก็ถือว่ากันน้ำได้ประมาณหนึ่งแต่ยังแบบไม่ได้จัดเต็มมากรายละเอียดของเรือนผู้ชายก็ประมาณนี้นะครับมาดูของเรือนผู้หญิงกันบ้างนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับอย่างที่บอกไปนะว่าลักษณะทรงทุกอย่างเนี่ยเหมือนของผู้ชายเลยนะครับดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมขอลองวัดให้ดูนะว่าของผู้หญิงเนี่ยไซส์มันจะออกมาประมาณ ยี่สิบเก้า ปลายๆตีว่า สามสิบ ก็ได้นะครับส่วนความหนาเนี่ย เก้าจุดห้า ส่วน lug to lug นะครับก็เล็กมากเลยแน่นอนนะครับอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้าจุดแปด เท่านั้นนะ แล้วก็ของผู้หญิงเนี่ยกระจกก็เป็น sapphire โดมๆโค้งๆเหมือนกันนะครับแล้วก็อยากจะให้ดูด้านหลังนะเครื่องก็เป็นเครื่อง auto นะแล้วก็แบบมาเล็กๆเลยอะคือเวลาเครื่อง auto อะมันแบบย่อมาเล็กๆแบบนี้แล้วมันอยู่ในตัวเคสไซส์ประมาณแบบนี้นะครับมันเป็นอะไรที่น่ารักนะแล้วก็มันทำยากด้วยนะครับคืออย่างที่เรารู้เนาะว่านาฬิกา auto เนี่ยกลไกมันเยอะอยู่แล้วนะครับขนาดปกติแบบนี้ชิ้นส่วนกลไกมันยังเล็กอยู่แล้วอะพอเขาย่อลงมาเหลือไซส์แค่นี้นะครับเราจะไม่ค่อยได้เจอเท่าไหร่นะกับเครื่อง auto ที่แบบมันอยู่บนนาฬิกาไซส์แบบเล็กๆจิ๋วๆแบบนี้เพราะว่าโดยส่วนมากนะครับนาฬิกาผู้หญิงเนี่ยที่ไซส์แบบมันประมาณสามสิบมิลเนี่ยเขาจะหนีไปเครื่องควอตซ์กันหมดเลยเพราะว่ามันแบบผลิตง่ายกว่าแต่อันเนี้ยก็เรียกว่า Mido ก็คือให้เครื่อง auto มาด้วยนะครับก็ถือว่าโอเคเลยแต่อย่างหนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำก่อนนะครับสำหรับสาวๆนะที่จะใช้งานเรือนนี้นะครับก็คือเครื่อง auto เนี่ยบางครั้งมันต้องมีจังหวะที่แบบเราต้องหมุนเม็ดมะยมแบบนี้นะครับคือหมุนเพื่อขึ้นลานให้แบบมันสำรองพลังงานได้มากขึ้นอ่ะเพราะว่าเครื่อง auto มันต้องแบบมีการอาศัยการใส่บนข้อให้ลูกตุ้มมันแกว่งใช่ไหมครับหรือถ้าเกิดมันหมดนะครับเราก็ต้องมาหมุนขึ้นลานเองซึ่งเรือนนี้นะครับเม็ดมะยมเนี่ยต้องบอกว่ามันขนาดแบบ ยังไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ คือถึงแม้ว่าเราดูปั๊บเนี่ยโอเคไซส์เนี่ยถ้าเทียบกับตัวเรือนเนี่ยมันโอเคประมาณนึงแล้วนะ มันดูเหมือนจะใหญ่นะ แต่ว่าเวลาจับจริงนะ ผมรู้สึกว่ามันต้องอาศัยแรงจิกอะคือต้องมีความแบบบีบปลายนิ้วเข้าไปอ่ะเยอะเหมือนกันนะครับ กว่าที่เราจะหมุนขึ้นลานได้นะ คือเรียกว่าลานอ่ะค่อนข้างจะฝืดหน่อยนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดผู้หญิงที่มีเล็บนะครับ ต้องบอกเลยว่าเรือนนี้อาจจะเป็นเรือนที่ไม่ได้ขึ้นลานง่ายมาก คือว่าง่ายๆ ถ้าเกิดสาวๆจะใช้เรือนนี้นะ แล้วก็เล็บยาวหน่อยเนี่ย พยายามอย่าให้ลานมันหมด หรือถ้าเกิดจะแก้ปัญหาง่ายๆเลยนะ ถ้าเกิดลานมันหมดนะครับ ไหนๆเป็นนาฬิกาคู่อยู่แล้วนะ ก็ให้แฟนเราหมุนให้ก็ได้นะครับ คือถ้าเกิดสาวๆที่มีเล็บอะผมว่าถ้าเกิดหมุนเองเนี่ยยังไงเล็บกระเจิงแน่นอนนะครับ ความแข็งระดับนี้นะ แต่ถ้าเกิดเป็นของผู้ชายเนี่ย ถ้าเทียบกันนะ ผู้ชายกลายเป็นว่าหมุนง่ายกว่าเยอะเลยนะครับ ไม่รู้ว่าเพราะอะไรเหมือนกันนะครับ เพราะตัวเครื่องหรืออะไรก็ตามเนี่ย ผมรู้สึกว่าอันเนี้ยมันไม่ต้องออกแรงบีบเยอะอะ แต่อันเนี้ยมันแบบมันต้องจิกประมาณนึงอะก็เป็นอะไรที่ต้องรู้ไว้ก่อนนะครับสำหรับคนที่จะซื้อไปใช้งานคู่กันนะ คือถ้าเกิดเราเป็นผู้ชายจะซื้อให้แฟนเนี่ยเราก็ออกตัวบอกแฟนไปก่อนเลยว่าเออถ้าเกิดมันหมดเนี่ย เราก็หมุนให้นะไม่ต้องห่วงนะครับ เธออย่าหมุนเลยเดี๋ยวเล็บพังอะไรแบบนี้นะครับ ก็เป็นกิมมิคอะไรแบบนี้กันไปนะครับอ่ะเดี๋ยวผมลองทาบให้ดูแล้วกันนะครับนาฬิกาคู่นี้ต้องบอกก่อนว่าผมคงไม่ได้ตัดสายให้ดูนะ เพราะว่ามันเป็นเรือนยืมมานะครับ เพื่อที่จะเอามาให้ดูว่าแบบมันต่างกับตัว limited ยังไง แล้วก็ feeling เป็นยังไงนะครับดังนั้นเนี่ยก็แค่ทาบๆดูก่อนละกัน ซึ่งจริงๆ แค่การทาบเนี่ยผมก็สามารถบอกได้แล้วนะว่ามันเป็นเรือนที่ใส่สบายมากนะครับ คือสายเนี่ยข้อมันเล็ก แล้วก็แต่ละลิงก์เนี่ยมันแบบมีความเล็กๆ มาจากส่วนประกอบหลายๆชิ้นเนี่ยประกอบกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยเรื่องความแนบกับข้อมือนะเพื่อนๆลองดูนะ มันจะแบบแทบไม่มีช่องว่างเลยอะเวลามันเกาะข้อมืออะสายแบบนี้มันเกาะได้ดีมากนะครับ แล้วก็การเล่นแสงเนี่ยลองดูนะครับ การหมุนขึ้นหมุนลงนะ มันก็จะมีความเงาเงาสะท้อนแสงแวววาวได้ดีนะครับ แล้วก็มันจะมาตัดความสะท้อนแสงเนี่ยตรงที่หน้าปัดนี่แหละที่แบบมันจะด้านๆหน่อย แล้วก็ดูขาวๆ clean ๆเลยนะครับ feeling ก็ถือว่าใช้ได้นะ คือแบบผมมีความรู้สึกว่ามันผสมผสานมากๆอ่ะ อย่างหน้าปัดเนี่ยถ้าเกิดเรามองแบบนี้นะ มันแทบจะเป็นนาฬิกาที่เราเรียกว่าเป็นทรง modern หน้า modern มากๆอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดเราเอียงนิดนึงอ่าดูด้านข้างนะครับอ่าความคลาสสิกมาละ พอดูสายปั๊บเนี่ยโอ้โหมาทางวินเทจมาทางแบบยุคก่อนเลยอะเรียกว่าเป็นหนึ่งเรือนที่มีหลาย feeling อยู่ในแบบเรือนเดียวกันประมาณหนึ่งนะครับ ของผู้ชายก็กลิ่นอายประมาณนี้นะครับ ส่วนของผู้หญิงนะทาบให้ดูกันหน่อยนะครับ ออกมาก็แบบนี้เลย โอ้โห น่ารักเหมือนกันนะเนี่ยนะครับ ข้อมือของผม ห้าจุดห้า นิ้วหรือว่า สิบสี่ เซนนะครับ ใส่กับไซส์ สามสิบ มิลเนี่ยก็ออกมาแบบ เออ ก็ดูมุ้งมิ้งดีอะนาฬิกามันยังดูแบบไม่ได้เล็กมากอะแล้วก็ความที่เป็นหน้าปัดขาวอะมันจะทำให้หน้าปัดดูใหญ่นะครับ แล้วก็อ่านค่าได้ง่ายนะ อย่างเงี้ยหมุนขึ้นหมุนลงนะครับ ก็จะเห็นว่านาฬิกามันดูเป็นทรงเป็นกำไลมากขึ้นมากกว่าของผู้ชายนะครับ สาวๆ น่าจะชอบเลยแหละนะครับ แล้วก็ยิ่งใส่คู่กันนะ ผมว่ามันจะดูน่ารักสุดๆไปเลยนะครับ ซึ่งข้อดีอย่างหนึ่งของนาฬิกาหน้าปัดขาวๆแบบนี้นะ มันจะเปลี่ยนสายสนุกมากนะ อย่างเนี้ยผมลองทาบให้ดูนะครับ สมมติว่าเราเอาสายหนังจระเข้แบบแท้ๆเนี่ยมาใส่นะครับ มันก็จะออกมาประมาณแบบนี้ ก็จะดูหรูขึ้นมากๆนะครับ หรือว่าจะไปทางหนังวัวสีสว่าง อ่ะ ลองดูนะครับทาปั๊บเนี่ยก็ออกมาแบบนี้นะครับ สีสันก็ไปด้วยกันได้ดีนะ ดูแบบใช้ได้เลยนะครับ เข้ากับหน้าขาวดีมากเลย หรือจะหนังวัวน้ำตาลเข้มขึ้นมาอ่าออกมาก็ประมาณนี้นะครับ ดูหรูหรามากขึ้นนะ หรือจะมาแนวแนวสไตล์แบบ Hermes หรูๆอ่าโอ้โหอันนี้ก็ได้ลุคแบบดูผู้ดีดูแพงสุดๆนะครับ คู่นี้ผมชอบมากเลยนะ สายนี้กับนาฬิกานี้นะครับ เป็นไอเดียเลยนะ ผมว่าเส้นแบบนี้ work มากๆเลย หรือว่าจะเป็นหนังม้า Shell Cordovan สีดำแบบนี้นะครับ ออกมาก็ประมาณนี้นะครับ ก็สวยเลยนะครับ คืออย่างเงี้ยให้ดูนะครับว่าแบบมันเข้าได้กับหลายแนวจริงๆนะ หรือจะแบบสีเจ็บๆไปเลยอย่างเงี้ย สายแดงนะครับ ก็ออกมาประมาณนี้เลย โอ้โห คือได้หมดจริงๆนะครับ อันนี้ต้องยอมเขาจริงๆว่าเป็นนาฬิกาที่จับเปลี่ยนสายสนุกมากๆนะครับ แล้วก็ lug size เนี่ย ยี่สิบ มิลด้วยนะ หาสายได้ไม่ยากเลยนะครับ เปลี่ยนแบบมันสุดๆนะครับ แล้วยิ่งเปลี่ยนกับผู้หญิงนะครับ โอ้โห ผมว่าเป็นคู่ combo ที่ work มากๆนะครับ โดยที่ราคาของ สองเรือนนี้เนี่ยอยู่ที่เรือนละ สามหมื่น บาทถ้วนเท่าๆกันเลยนะครับ ทั้งไซส์ผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงเลยนะครับ ไม่ได้แบบมีความต่างอะไรกันนะครับ ซึ่งแน่นอนนะ ซื้อจริงมันก็ลดลงแหละนะครับ ลด สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มี on ทง on top โปรโมชั่นนู่นนี่นั่นก็ว่ากันไปนะครับ ก็เพื่อนๆลองไปเช็คกันดูตามเคาน์เตอร์ของ Mido ในห้างก็ได้นะครับ ใครที่สนใจก็ลองตามไปซื้อกันดูได้เลยนะครับ เป็นอีกคู่หนึ่งนะที่ผมว่าหน้า clean มากนะ แล้วก็ใส่ได้หลายโอกาสจริงๆนะครับ แล้วก็ทีเด็ดเนี่ยเรื่องการเปลี่ยนสายเนี่ยเรียกว่ายืนหนึ่งเลยหน้าเรียบๆแบบนี้นะครับ ก็ลองดูนะครับ สำหรับรีวิวนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ